อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะนำมาเมาส์มอยนั่นก็คือเกี่ยวกับ comics Alter Ego ของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะคุณ MinoMiyabi ซึ่งเป็นคนที่วาด comic ให้กับน้องลิซ่าศิลปินญี่ปุ่นนั่นเองก็ได้สัมภาษณ์ผ่านบทความค่ะโดยในบทความค่ะมีเนื้อหาคร่าวๆบอกว่าคุณ MinoMiyabi เล่าถึงกระบวนการการทำ comics Alter Ego บางส่วน และก็เล่าว่าจริงๆแล้วคุณจอชซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Zero Zero Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทที่จะทำ comics เอ อี และก็นักเขียนคนอื่นๆ เป็นคนเขียนสคริปต์ค่ะ แต่ว่าคอนเซปต์พื้นฐานทั้งหมดเนี่ยมาจากน้องลิซ่านั่นเองนะอ่าต่อค่ะคุณ MinoMiyabi ก็บอกว่าเธอสื่อและแสดงตัวเธอเองออกมาในเนื้อเรื่องพื้นฐานพวกตัวละครและก็คอนเซปต์จากนั้นเนี่ยคุณจอชก็รวมทุกอย่างเข้าเป็นไอเดียไอเดียหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผมนึกออกมาเป็นภาพอ่าก็คือคุณจอช ซี อี โอ Zero Zero Entertainment ค่ะ รวมถึงนักเขียนคนอื่นๆเนาะเป็นคนเขียนสคริปต์โดยคอนเซปต์พื้นฐานคือน้องลิซ่าก็คุณ MinoMiyabi เนี่ยก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจอช ซี อี โอ แล้วก็พื้นฐานของน้องลิซ่านะคะคอนเซปต์ต่างๆ ที่ได้รวมเอาไว้เป็นไอเดียหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาให้คุณ MinoMiyabi นึกออกมาเป็นภาพนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าเพื่อให้ผมนึกออกมาเป็นภาพ เพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนสำหรับผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยงานภาพจะมาจากเอกสารแบบเขียนนะก็คือสคริปต์จะเป็นแบบนั้นไม่มี visual หรือว่า mood board เลยค่ะ ต่อมาค่ะคุณจอชบอกผมว่างานของผมก็คือการทำให้มันออกมาเป็นภาพ ทุกอย่างก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แอบลำบากอยู่นะครับ รวมๆแล้วผมก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนรู้มาจนถึงตอนนี้เพื่อสร้างคอนเซปต์และก็สไตล์ของ Alter Ego ขึ้นมา แล้วก็เป็นบทสรุปของทุกอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเมื่อ ห้า หรือ สิบ ปีก่อนนั่นเองค่ะ ว้าว แอดว่าเก่งกันทุกคนเลยอะตั้งแต่แน่นอนพื้นฐานน้องลิซ่าใช่ป่ะคอนเซปต์ก็คือมาจากน้องลิซ่าแน่นอนเพราะว่าเป็นของน้องนะคะ ตัวตนของน้องลิซ่าเรื่องพื้นฐานตัวละครคอนเซปต์ต่างๆ คือน้องลิซ่า ซี อี โอ ของเราก็มารวบรวมกับนักเขียนนะเป็นไอเดียหนึ่งแล้วก็คุณ MinoMiyabi ก็ทำให้ออกมาเป็นภาพจากไอเดียที่ตั้งกันขึ้นมาแอดว่าเก่งกันทุกฝ่ายเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าออกมาเป็น Alter Ego แบบสมบูรณ์แบบนะคะ สะท้อนตัวตนของน้องลิซ่ามากๆ อันนี้ก็เป็นกระบวนการการทำงานนะคะ เล่าให้ได้ฟังกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณ MinoMiyabi มีการสัมภาษณ์ล่าสุดนั่นเองค่ะ